ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่อง Dr.Zengamulet นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดนะครับต่อจากคลิปเดิมนะครับ ก็คือมีดปี 2562 ขนาด 5 นิ้ว ใบ 5 นิ้ว ความยาวรวมประมาณ 10 นิ้วนะครับ ที่เกริ่นไปนะครับ มีดปี 2562 นะครับ จะมีโค้ดใหญ่และโค้ดเล็กนะครับ ทีนี้ผมจะมาให้ดูจุดสังเกตของโค้ดนะครับ โค้ดใหญ่และโค้ดเล็กนะครับ ผมบอกไปเกือบทุกคลิปนะครับ ผมก็จะพูดทุกคลิปให้ฟังนะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดไม่ได้เปิดย้อนดูของเก่านะครับ โค้ดใหญ่นะครับทำออกมาแล้วในช่วงต้นปีแล้วก็ได้ตอกมีด แต่ทีนี้เนื่องจากว่าเวลาตอกเนี่ยค่อนข้างจะตอกติดยากนะครับ ก็เลยทำการปรับเปลี่ยนเป็นโค้ดเล็กนะครับ เพื่อให้มีความเขาเรียกว่าตอกลงง่ายๆ แล้วก็ชัดเจนนะครับ ฉะนั้นโค้ดใหญ่ปี 2562 เนี่ยหายากมากครับ เพราะว่าหลังจากต้นปีนะครับทำออกมาแล้วก็ไม่ได้ตอกอีกเลยนะครับ โค้ดใหญ่ใช้คำว่าพัด 98 เดี๋ยวมาดูกันว่าในส่วนของคำว่าโค้ดใหญ่เล่มนี้เป็นลายกรงจักรนารายณ์นะครับ ปี 2562 นะครับ ลายตอกก็จะมีความงดงามนะครับ ที่ผมบอกก็คือเกิดความสมดุลแล้วก็ balance นะครับ ในส่วนของลายตอกนะครับ ส่วนนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะตอกเนี่ยฮะหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ แล้วก็ 2562 แบบนี้ อันนี้เป็นยันเถาะนะครับ พูดไปแล้วนะครับนี่ครับเป็นลายเนี่ยครับ ตรงนี้เป็นกงจักรสวยงามนะครับ ทีนี้ที่บอกไปว่าความแตกต่างนะครับ ก็คือนี่ฮะโค้ดแบบนี้นะครับ นี่ครับ เพื่อนๆลองชมนะครับ โค้ดแบบนี้หายากนะครับ เรียกว่าโค้ดพัด98 เป็นโค้ดใหญ่ เดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่ครับ เป็นไงฮะ ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ คลาสสิกนะครับ พัด98 แบบนี้นะครับมุมแสงอาจจะไม่ค่อยได้นะครับ เดี๋ยวผมปรับนิดนึงชิบๆแบบนี้ครับโอ้หาเหลี่ยมยากนิดนึงครับ นี่ครับชัดเจนนะครับ พัด98 แล้วเรามาลองเปรียบเทียบดูกับโค้ดเล็กนี่ครับ เห็นไหมฮะ ค่อนข้างมีความแตกต่างกันนะครับ โค้ดใหญ่กับโค้ดเล็ก โค้ดใหญ่นะครับ ตอกทั้งมีดใหญ่มีดเล็กนะครับ โค้ดเล็กก็ตอกทั้งมีดเล็กแล้วก็มีดใหญ่ เนี่ยฮะ98 พัด98 แท้ทั้ง2รายการนะครับ แบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดมีโค้ดใหญ่แบบนี้นะครับ แล้วก็โค้ดเล็กนะครับ มีดแท้ทั้ง2รายการนะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ นี่ครับ ลายตอกเขาเรียกว่ากรงจักรนารายณ์แบบนี้นะครับ มีความสวยงามนะครับ ปี 2562 นะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับ กดไลค์นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทุกๆคลิปด้วยนะครับ ฝากติดตามกันเรื่อยๆนะครับ ผมจะทำคลิปอย่างนี้นะครับ ลงมาเรื่อยๆนะครับ นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ